สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เจอกันครับเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับพาทุกคนมาชมความงดงาม ของอะไรเอ่ยนี่คือน้ำนะครับน้ำน้ำครับนี่คือเขื่อนนะครับเขื่อน บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับสวยงามจริงๆครับผม สุดยอดเลยสุดยอดครับสุดยอด บรรยากาศวู้ผู้ละ สวยงามครับทุกคนสวยงามอีหลีเลย อ่อนซ่อนเด้ทุกคน บรรยากาศบอกได้เลยครับว่าสุดยอดมากเลยครับ ลมนี่ก็สุดยอดครับน้ำก็สุดยอดครับดูครับ ดูความงดงามนะครับ ดูความงดงามของน้ำ ดูครับ สวยงามมากเลย ฝั่งนี้จะเป็นน้ำนะครับเป็น เป็นเหมือนทะเลเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าขึ้นแล้วนะครับหญ้าขึ้นน้ำเริ่มแห้งนะครับ ดูนะครับดู ดูความ อลังการนะครับดูความ ดูเป็นคลื่นสวยงามเลยนะครับ สวยงามมาก นะครับนู่นยาวไปนู่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับเป็นสันเขื่อน เป็นสันเขื่อนนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นทิศใต้นะครับก็จะมีทุกพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแถวนี้นะครับ มันจะเป็นสันเขื่อนนะครับ งามมากเลยครับสุดยอดเลย น้ำจะเป็นสีงามนะครับ เป็นสี สีครามนะสีฟ้าครามสีเหมือนทะเลเลยนะครับ สุดยอดเลย อู้ครับสุดลูกหูลูกตาเลย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากนะครับ ดูครับโอ้โหลมนี่สุดยอดเลย ดูนะครับดูลม แล้วก็ให้ดู ว้าว สุดยอดมากครับ สีสวยงามครับสีสวย เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินไปเลยนะครับเนาะสีงามอีหลีครับ นะครับนี่กับบริเวณสันเขื่อนนะครับกับเป็นถนนดีดีครับ รถวิ่งได้สบายนะครับฝั่งนี้ก็อย่างว่านะครับ ฝั่งทิศใต้จะเป็น ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีคลอง เป็นคลองที่ เปิดน้ำนะครับจากฝั่งนี้นะครับ สุดยอดครับ สุดยอดอีหลีเลย สวยงามครับน้ำ น้ำกับสีงามเนาะคนกับเป็นวิวกกตาลต้นตาลงามๆครับ วิวสวยครับตอนนี้เวลาน่าจะประมาณบ่ายสาม ครับนี่นะครับ สวยงามเลย บรรยากาศ สุดยอดครับ นี่ครับพี่น้องเฮ้าเลี้ยงพี่น้องพันกเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัว บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากนะครับ นี่แหละครับ อยู่โซนโน้นนะครับฝั่งอีกโซนโน้นฝั่งเหนือฝั่งทิศใต้นะครับแต่เป็นโซนโน้นก็จะเลี้ยงควายนะครับ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดเลย ความงาม ประกอบกันแค่นี้นะครับเนาะน้ำก็เป็นสีฟ้านะครับฟ้าก็เป็นสีน้ำเงินสีฟ้า สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆเยี่ยมมากครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สวยงามอีหลีครับสวยงาม สวยงามครับ พาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นวิว ถ้าเป็นตอนเย็นนะครับตอนเย็นจะสวยมากนะครับเป็นตอนเย็นๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลอง คลองส่งน้ำที่เปิดออกจาก เปิดออกจาก เป็นคลองนะครับชาวบ้านก็จะเลี้ยงน้ำก็จะปล่อยไปตามนั้นนะครับ ก็จะมีบัวนะครับมีนี่นะครับ ชาวบ้านก็จะเลี้ยงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แหละ นะครับ ถ้าเป็นตอนเย็นๆดวงอาทิตย์ตกจะสวยนะครับ ดวงอาทิตย์ตกจะสวยมาก บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมาก โอ้สุดยอดครับ ลมนี่สุดยอดเลย ลมแรงนะครับ สุดยอดอีหลีครับสุดยอดมากบอกเลยว่ามันเยี่ยมมากครับสวยงามมากเลย สุดยอดครับฟ้า ฟ้ากะแจ้งจางปางครับ ประกอบกันกับน้ำก็เป็นสีข้าม สุดยอดอีหลีเลย งามมากงดงามมากครับ สุดยอดนะครับสุดยอด อู้ อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนทุกคนอ่อนซ่อนครับ จะมันงามเนาะ ซ่อนน้ำ เนี่ยมือแรกนี่ก็สิมีนกครับเบิงเบิงส่งแล้วเดี๋ยวคือเป็นไกลๆก็เป็นนกนะครับ แต่ว่ามันไกลนะครับ อยู่ไกลอยู่นกอยู่ไกลก็เลยซูมไม่ได้นะครับ สวยงามมากเหมือนทะเลเลยดิ สุดยอดไหมทุกคนสุดยอดไหม งามมากงดงามมากครับงดงาม บอกเลยถ้าเป็นตอนเย็นๆกับตอนเช้าจะสวยมากนะครับ บรรยากาศจะดีมากนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็สิได้เปรียบนะครับ ก็สิได้เห็นความงดงาม แล้วโอ้สุดยอดเลย สุดยอดนะครับ สุดยอด สุดยอดมากนะครับ ตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายไปด้วย เอา feel แบบมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ ขี่รถไปด้วย โอ้สุดยอดครับสุดยอด มีหลาย feel นะครับทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ พาให้ทุกคนได้ชมนะครับโอ้สุดยอดเลย งามจริงๆครับงามจริงๆสุดยอดมาก นี่พาทุกคนลงมาข้างล่างเด้อบ่าเนี่ย เดินลงมาข้างล่างมามาชม โอ้โห ยอดครับ สุดยอดมากเลยครับทุกคน อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม